ปูน ที่ผสมนะครับนี่เราก็จะมาทำการ แต่งผิวผนังตัวนี้นะครับ เป็นเออผิวผนัง ภายในห้องเนาะ มัน เป็นห้องนี้เป็นห้องขยะนะครับผมคนละชั้นกันกับที่จารย์สุขรีวิว คราวก่อนนะครับผม นี่ครับเรามาดูแบบใกล้ชิดเลยครับผม นี่ ดูแบบใกล้ชิดเลยครับ พัด พัดลมไม่มีเนาะร้อนหน่อยนะครับผมแต่ไม่ได้อับอากาศนะครับผมแต่มันร้อนนะอุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ร้อนมากเลยพี่น้อง แดดร้อนมากเลยทุกท่าน นี่นะครับเราจะรีด skim ด้วยปูน skim สีเทาก่อนนะครับสีสีเทาแล้วค่อย แล้วค่อยมาทับหน้ารูปบางอีกทีหนึ่งด้วยปูน skim สีขาวนะครับผม นะครับผม กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับทำงาน อย่างลำบากนะครับ ลูกๆหลานๆดูไว้นะครับ นี่ครับ ดูไว้นะครับเนี่ยคุณตา ทำงานกว่าจะได้แต่ละบาทเพื่อให้ลูกให้เต้าให้หลานไม่ได้ไปโรงโรงเรียน นะครับ อันนี้จารย์สุขมา รีวิวให้รับชมนะครับ กว่าจะได้แต่ละบาท นะครับเหนื่อยดูนะครับแดด อากาศก็ร้อนแดดก็ร้อนแต่ก็ต้องทนนะครับผม ทำยังไงได้เนาะทุกท่านนี่ครับ ฝั่งได้ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วสองด้านสองด้านละ เหลืออีกสองด้านนะครับ นี่นะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทนะครับทุกท่าน คราวนี้ก็ นี่ครับอืม นี่ก็อืม นี่ก็เป็นคุณยายยายบัวนะครับผม ฝากถึงลูกเต้าลูกหลานนะครับดูไว้นะครับเนี่ยคุณตาคุณยายทำงานกว่าจะได้แต่ละบาทเด้อพี่น้อง ทุกท่านน้องๆลูกหลาน ให้ดูนะครับ ร้อนก็ร้อน ลำบากก็ลำบากนะครับ แต่ก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับผม ครับ นะ สู้กันไปเนาะยายเนาะ สู้กันไปครับผม ถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้นะครับทุกวันนี้ กว่าจะได้แต่ละบาท นะครับนะพี่น้อง สกิมนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์สุขแค่มาให้รับชมว่าการทำงาน มันลำบากขนาดไหนเนาะมันใช้ความ ขยันเนาะข้อเลขนะครับ ใช้แรงแรงกายค่าเลขกว่าจะได้เงินนะครับผม ใช้แรงกายนะครับ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทนะครับ ครับ โอเคครับผมเราไม่รบกวนละเดี๋ยวอาจารย์สุขก็จะไปทำงานของอาจารย์สุขต่อนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปรับชมฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีอีกฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น เทปรับพื้นอยู่นะครับฝั่งนี้ ปรับพื้นเนาะฝั่งนี้ จะเป็นห้อง ห้องลิฟต์ครับห้องลิฟต์ขนส่งนะครับฝั่งนี้ เทปรับพื้นนะครับพี่น้องให้ดูไว้นะครับ เดี๋ยวก็หยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับเดี๋ยวจะได้พักผ่อนนะครับสี่วันนะครับ หลังจากสงกรานต์ก็อาจจะได้กลับมาลุยกันใหม่นะครับผม นะครับ เป็นห้องนี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวให้ช่างดำเนินการ ทำงานกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ